พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามพร้อมด้วยนายอินทพรจันเอี่ยมรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.ร่วมกันแถลงผลจับกุมอดีตพระอาจารย์ชื่อดังยักยอกเงินวัดกว่า 180 ล้านบาทประกอบด้วยผู้ต้องหาจำนวน 3 คนประกอบด้วยนายคมหรือพระอาจารย์คมอภิวโรอายุ 39 ปีนายวุฒิมาหรือพระหมอเถาหมออายุ 38 ปีและนางสาวจุฑาทิพย์อายุ 35 ปีการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจรโดยจับกุมตัวนายคมได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนนายวุฒิมาจับกุมได้ที่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาขณะที่นางสาวจุฑาทิพย์จับกุมตัวได้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีมนตรีกล่าวว่าสืบเนื่องจากได้รับการประสานงานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระอาจารย์คมประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหลังสงสัยว่ามีการทุจริตเงินวัดจึงจัดกำลังพื้นที่สืบสวนตรวจสอบภายในวัดจนพบว่าพระอาจารย์คมซึ่งเป็นพระผู้ดูแลการใช้จ่ายเงินต่างๆของวัดรวมถึงเงินที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญได้ร่วมกับพระหมอเจ้าอาวาสวัดนำเงินของวัดไปใช้จ่ายส่วนตัวรวมถึงยังนำเงินสดไปมอบให้กับนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของตนเพื่อฝากเข้าบัญชีธนาคารหรือเก็บไว้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าทั้ง 3 คนร่วมกันยักยอกเงินของวัดไปแล้วกว่า 180 ล้านบาทและคาดว่าน่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกอยู่ระหว่างการตรวจสอบนอกจากนี้จากการตรวจค้นบ้านพักของนางสาวจุฑาทิพย์พบเงินสดจำนวน 51 ล้านบาทถูกเก็บไว้ในลังโฟมและกระเป๋าเดินทางรวมถึงพบเงินที่ถูกเก็บไว้ในบัญชีอีกกว่า 130 ล้านบาทสำหรับตัวเลขยอดเงิน 180 ล้านบาทเป็นแค่ยอดที่ตรวจสอบพบเบื้องต้นซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้แต่คงต้องรอการตรวจอย่างละเอียดสัปดาห์หน้าโดยพลตำรวจตรีมนตรีกล่าวว่าสำหรับผู้ต้องหาทั้ง 3 คนขณะนี้อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบค้นหาพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมส่วนจะมีการดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับมาตรา 112 ด้วยหรือไม่จากหลักฐานที่มีอยู่ยังไม่พบความผิดดังกล่าวในส่วนของการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง 3 ให้การรับสารภาพว่าได้นำเงินของวัดออกมาจริงรวมถึงในระหว่างที่ถือสมณเพศนั้นได้มีการเสพเมถุนภายในกุฏิของวัดซึ่งถือว่าเป็นการอาบัติปาราชิกตามข้อบัญญัติทางธรรมวินัยอีกส่วนหนึ่งทางผู้ต้องหาจึงสมัครใจที่จะลาสิกขา ด้านนายอินทพรได้กล่าวด้วยว่าสำหรับจุดเริ่มต้นของกรณีดังกล่าวทางสำนักพระพุทธศาสนาได้รับร้องเรียนทางลับให้ตรวจสอบพฤติกรรมของอดีตพระทั้งสองรูปโดยพฤติกรรมแรกเกี่ยวกับการประพฤติผิดพระธรรมวินัยเสพเมถุนส่วนพฤติกรรมที่2เป็นเรื่องของการบริหารเงินไม่โปร่งใส นำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือนำเงินวัดไปใช้ส่วนตัวซึ่งหลังรับเรื่องร้องเรียนจึงมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนพบว่าทั้งคู่มีพฤติกรรมส่อไปในทางดังกล่าวจริงจึงได้แจ้งไปยังคณะปกครองก่อนท้ายที่สุดก็ยอมรับว่ามีพฤติกรรมนั้นจริงส่วนเรื่องยักยอกเงินวัดนั้นเป็นเรื่องของคดีอาญาจึงประสานมายังกองปราบให้ช่วยตรวจสอบจนนำมาสู่การจับกุมดังกล่าว